อุทยานเขาแหลมชาติ
แหลมหญ้า
บอกไอ้ที่เดียวทอดมอง the moon
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาแหลมหญ้านะครับ ที่จังหวัดระยองนะครับนี่ใกล้ๆเอิร์ธนะครับ เพื่อนเอิร์ธ นี่เราก็มาถิ่นของเอิร์ธนะครับ ที่บ้านเพ คนอาจจะถามว่าพี่ฟิวไปไหนนะครับ เอ๋เอ๋อยู่นี่นะครับ วันนี้เรามาเดินดูกันที่เขาแหลมหญ้านะครับ มันชื่อเต็มๆว่าอะไรอุทยานเขาแหลมหญ้า
ก็ ยังไงอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด
เหมือนเหมือนเหมือนมีข้อมูลอะแต่มึงอ่านข้างเรือกูเห็น <laughs> แหม
ไม่มีการ research ใดๆทั้งสิ้น
เออ research อย่างสิ้น เดี๋ยวเราจะมาเดินดูนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าที่อุทยานเขาแหลมหญ้าเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไง เขาแหลมหญ้านะครับ จะมีหินที่ค่อนข้างสวยนะ มันเป็นแบบหินที่แบบ หินที่ถูกน้ำกัดเซาะอ่ะ แล้วมันจะเป็นเหมือนกับเป็นชั้นๆรูๆอ่ะ ก็ใครที่มาน่ะ มันเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะ เพราะมันสวยมาก
I know that you're afraid, it feels like every day things are slipping away, you're slipping
บรรยากาศก็ดีมากนะครับ น้ำทะเลก็ ก็ใสนะ แล้วก็ไม่เหนียวนะ ที่นี่เรารู้สึกว่ามีลมพัดมานะครับ เหมือนเหมือนเราอยู่ทะเลนี่แหละ แต่ว่าลมมันไม่ไม่เหนียวอะ
And you say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. You're out of time. You're out.
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าวิธีการมาเนี่ยมายังไงนะให้เจ้าที่ เอ้ย เจ้าที่
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
แต่พวกเรานี่แหละพูดด้วยกันดีกว่า
เอาเออด้วยกันอ่าเขาแหลมหญ้าเนี่ยอยู่ตำบลเพ
เนี่ยก็ขับรถมาถึงข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีที่เขาก็เป็นด่านเก็บตังค์เลยคนละสี่สิบบาท ค่ารถสามสิบบาทครับ
อ้าวทำไมมันเสียร้อยห้าสิบวะ
ก็ค่ารถสามสิบ
เออ
ค่าคนสี่สิบสามคนไง
อ๋อ
อ่า พอเข้ามาได้สักหน่อยหนึ่ง
อ่า
อีกแค่นิดเดียวไม่รู้ว่าเพื่อ ก็มีคนเช็คบัตรเรา
ใช่
เออ
อีกนิดเดียวจริงๆ ประมาณสัก ร้อยเมตรเลยพอเช็คบัตรจุดเช็คบัตรอีกทีหนึ่ง
เออ
พอตรงมาอีกหน่อยหนึ่งจะมีลานจอดรถครับ
เออ
ใช่เขาจะมีรถรับส่งอีกทีหนึ่งรถเที่ยวสุดท้ายถ้าเราจะนั่งกลับไปที่รถเราเนี่ย ก็ตอนหกโมงเย็น
อืม
เป็นเที่ยวสุดท้ายตอนนี้ก็ห้าโมงกว่า
ห้าโมงจะครึ่งแล้ว
แล้วเราก็เดินมาค่อนข้างไกลแล้วเราว่าเราอาจจะตกรถก็ได้นะฮะ
เราต้องมาลุ้นกันว่า
ว่าเราจะตกรถหรือเปล่า
จะตกรถไหมนะฮะ
จริงไหม มาน้อยกว่าพวกมึงเหรอ
อันนี้จะเป็นเรือนะครับ
เนี่ยหย่อนหย่อนลงไปเนี่ย
ซึ่ง ถ้าคาดการณ์ไม่ผิดเนี่ย เราสามารถที่จะ ติดต่อที่จะนั่งเรือไป หมู่เกาะได้นะ นี่เรากล้อง โกโปร ลงน้ำดูดูภาพเบื้องหลัง
จะถ่ายถ่ายในน้ำว่าเป็นยังไง
หย่อนเป็นนี่นี่เลย หย่อนเหมือนหย่อนปลา เหมือนตัวแล้วอยู่ตามหินน่ะ
สถานีที่เจ็ดฮะเอ้เราเดินมาปุ๊บโผล่อันแรกเลยสถานีที่เจ็ด อันนี้สถานีที่เจ็ดครับ น้ำทะเลกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง บอกไอ้ที่เดียวจะว่าถึงมองเริ่มตะมูน เออมาถึงที่แปดฮะ
แล้วหนึ่งอยู่ไหนนะ
หนึ่งอยู่ข้างบนนู้น
หนึ่งอยู่นู่น อ๋อข้างบนอ๋อแล้วเราก็เดินวนลงมา
ข้างบนนู้นมันต้อง ใช่คือทางที่เริ่มเดินที่แรกเราจะไม่เห็นทะเล
อืม
มันจะเห็นทะเลตอนเราเหมือนเราอยู่บนเขาเราเห็นทะเลไกลๆอย่างเงี้ย
เออ
เดินจนอ้อมมาแล้วเราจะไปถึงจุดข้างหน้าตรงนู้นอันนี้สถานีที่แปดฮะระบบนิเวศชีวิตน้ำ
เออ
แนวน้ำขึ้นน้ำลงเออ
ภาษาอังกฤษ
โอ้
ปล่อยผ่านไป
เริ่มจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์แล้วอันนี้มาเป็นจากปักเริ่มจากปรากฏการณ์เลย
เออ เออ
อันนี้เป็นแนวน้ำขึ้นน้ำลงแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราตกรถ
ฮะ กี่โมงแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบแล้วเดินไปประมาณสิบนาทีก็ถึงแต่ว่าเดี๋ยวเราไปรอที่รถก่อนดีกว่า
เออ โอเค
สถานีที่เก้าครับสิ้นสุดเส้นทางอุทยานแห่งชาติในวรรณคดี
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคราวหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาให้เราด้วยนะครับ
ลืมติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วมีอะไรที่ว่าแนะนำจะให้ไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
โอเค